สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงแย้กลับมาอีกครั้งนะคะ กับแบรนด์ยายโสภาจำได้ไหมคะว่าหญิงแย้เนี่ยเคยรีวิวครีมบำรุงผิวหน้ากันไปแล้ว วันนี้ค่ะก็เลยต้องเอาใจร่างกายบ้างเดี๋ยวเขาจะอิจฉากันเองนะคะ ก็เลยจะมารีวิวโลชั่นตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าทาปุ๊บขาวปั๊บผิวนี่เปล่งออร่ากระจ่างใสจุดด่างดำนี่ดูจางลงทันทีเลยนั่นก็คือโลชั่นขมิ้นทองคำ by ยายโสภานอกจากที่จะให้ผิวขาวทันทีทาปุ๊บขาวปั๊บขึ้นมาหนึ่ง step แล้วนะคะเขายังมีสารสกัดที่ช่วยบำรุงผิวของเราอย่างล้ำลึกนะคะ โดยเฉพาะส่วนผสมหลักของเขาก็คือขมิ้น เนื้อครีมของเขาเป็นสีขาวกระจ่างแบบนี้นะคะ แล้วพอทาลงไปบนผิวของเราเนี่ยก็จะสัมผัสได้ถึงความชุ่มชื้นทันทีเลยค่ะ เหมือนเป็นการลงมอยเจอไรเซอร์นั่นเองนะคะ ใครที่เป็นแผลเป็นตุ่มยุงกัดอะไรอย่างนี้ก็สามารถใช้โลชั่นขมิ้นทองคำยายโสภาทาได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะทำให้ผิวตรงนั้นเนี่ยไม่ระคายเคืองแล้วก็ไม่แห้งไม่ลอกไม่แตกเป็นขุยนั่นเองนะคะแล้วสำหรับสาวๆคนไหนนะคะ ที่ผิวไม่สวยหรือสีผิวไม่สม่ำเสมอกระดำกระด่างนะคะ โลชั่นขมิ้นของยายโสภาเนี่ยเขาก็จะมีสูตรที่ช่วยปรับสีผิวของเราให้ดูสม่ำเสมอนะคะ ตรงไหนที่ดูด่างๆดำๆเนี่ยก็จะหายไปสีผิวก็จะเรียบเนียนมากยิ่งขึ้น ผิวดูเปล่งปลั่งแล้วก็อ่อนกว่าวัยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยผิวของเราเนี่ยเวลาจับเนี่ยก็จะเด้งเต่งตึงเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ทาโลชั่นขมิ้นทองคำหลังอาบน้ำเป็นประจำทุกวันนะคะ บอกเลยว่าเลิศมาก หรือไม่ต้องอาบก็ทาได้ ลาก่อนค่ะผิวหยาบกร้าน บาย เห็นคุณภาพคับขวดขนาดนี้ต้องอยากได้เป็นเจ้าของกันแล้วใช่ไหมคะอย่าลืมค่ะสามารถสั่งซื้อแล้วก็ติดต่อเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ที่นี่เลยค่ะ ผิวขาววิงวังจับจิตพิชิตใจขนาดนี้ต้องทาโลชั่นขมิ้นทองคำ by ยายโสภาเท่านั้นค่ะ <coughs> เป็นเพราะโลชั่นขมิ้นทองคำ by ยายโสภาหญิงแย้ก็เลยโสภาแบบนี้ไงล่ะคะ <laughs> รูปไร้ต่อ